เทศสมถะ คือวิธีอบรมให้จิตสงบ ก็ได้เทศมาแล้ว ก็ได้ทำกันมาแล้ว เทศถึงเรื่อง ปัญญาพิจารณา ก็ได้แสดงมาแล้ว คราวนี้เทศถึงเรื่องผล ของความสงบ และผลของปัญญาพิจารณา ต่อ ความจริงก็คือว่า ผลของความสงบจิตที่สงบ ก็คือตัวปัญญานั่นเอง อุบายแยบคายต่างๆเกิดขึ้นจากความสงบ นั้นผลของความสงบ นั้นส่วนปลีกย่อย ที่พิสดารมากเข้าไปกว่านั้นอีกเหลือที่จะพรรณนานับ เมื่อเข้าถึงความสงบแล้วนั้น มันจะเกิด อภิญญาณ คือความรู้ต่างๆ เช่นว่าทิพยจักษุทิพโสต เจโตปนิยา ปรตวิชารู้จักจิตใจของคนอื่น อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์สารพัดทุกอย่าง แล้วเกิดจากความสงบ คือเรียกว่าเกิดจากสมถะ สมถะ ก็ดังเคยอธิบายมาแล้วมีสองอย่าง สมถะอย่างหนึ่งสงบอบรมจิตให้สงบแน่วแน่อย่างเดียว ไม่ต้องพิจารณาอะไรมากมายไม่ต้องคิดค้นอะไรมากมาย คือเพ่งจิตให้จีต้องไปหาความสงบเลย ทอดทุละปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มีอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งนั้น ให้เพ่งพิจารณาอยู่ในอารมณ์อันเดียว อย่างที่เราเพ่งลมหายใจเข้าออก เห็นที่เกิดที่ดับของลมหายใจ หรือว่าเพ่งพิจารณาว่าความเกิดความดับคือลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าหายใจออกก็ดับ หายใจออกแล้วไม่เข้าก็ดับ เห็นสังขารร่างกายคือตัวเรานี่อยู่กับลม ลมปรนปือ ปฏิบัติพัดไปมาอยู่ จึงได้ทำให้หวั่นไหว พิจารณาจนกระทั่งเห็น ว่ากายอันนี้น่ะ เป็นของยืมคนอื่นของยืมคนสิ่งอื่นมาใช้ และก็ลมนั่นก็เป็นของยืมมา ไม่ใช่อยู่ที่ตัวของเราไม่ใช่ของเรา ลมเป็นของสาธารเขาจะสืบออกสืบเข้าก็ได้ นั่นผ่านไปผ่านมา ใครมีเครื่องสูบ สูบคือว่ามีจมูก สูบก็สูบได้ ไม่มีการซื้อการขายกัน การเพ่งพิจารณาเห็นชัดอย่างนี้ อยู่ด้วยความสงบอย่างนี้ มันเพ่งพิจารณาในเรื่องเดียวอย่างนี้ วิธีทำความสงบแบบนี้มันเกิดปัญญาพร้อมกัน มันมีสองอย่าง อย่างหนึ่งสงบเฉยๆไม่เอาอะไรทั้งหมด ผลักทิ้งหมดอะไรต่างไม่ให้มีอะไรเดียว เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอันตราย แบบนั้นท่านเรียกว่าฌาน ทำความสงบเข้าถึงแบบฌาน แบบหลังนี่เรียกว่าเข้าถึงเรื่อง สมาธิ คือมีปัญญาพร้อมๆกัน มีผลของความสงบ อันนี้สงของความสงบ อันนี้อีก ในความสงบนี่แหละ เป็นเครื่องพักผ่อนจิตได้ พักผ่อนกายได้ ความสงบนั้นเมื่อกระทบสิ่งใดเข้ามาแล้วเราจะต้องให้มันชำนาญ พอกระทบอารมณ์อะไรเข้ามาแล้วจะวิ่งเข้าหาความสงบเลย เป็นเครื่องป้องกัน ภัยอันตรายได้เป็นครั้งคราว แต่มันไม่ได้ขุดรากขุดเงาขึ้นมาหมด อย่างลูกไม้ฝังเหมือนกับป่าลูกลก ตัดเอาเพียงดินเลย ไม่ปรากฏหรอกตัดเพียงดินดินเลย แล้วก็เตียนไปได้ แต่มันมีวันที่จะงอกขึ้นมาอีกได้ ต้นไม้ต้นหญ้านะ เพราะไม่ได้ขุดรากขุดเงา เรื่องฌาน เหตุนั้นท่านยัง แสดงว่าระงับ นิวรณ์ห้า ไม่ใช่ถอนไม่ใช่ตัดขาด เมื่อจิตมันเข้าไปถึงความสงบ กามฉันทะ คือความพอใจและใคร่ในกามกิเลสทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหายไประงับไป คือมันไม่เอาเรื่อง มันไปยินดีกับความสุขสงบ แนวกามฉันทะพยาบาทมันก็หมดไปจะไปคิดเกลียดโกรธคนนั้นคนนี้ไม่มี เครื่องมีเครื่องอยู่ มันเข้าหาความสุขสงบ ทิฏนวิทธะอุทธัจจะกุกุจจะ มันไปยินดีกับความสนุกเพลินอยู่กับความสงบเบิกบานอยู่กับความสงบ ความง่วงเหงาเฮานอนก็ไม่มี ความซึมเซ่อเซ่อก็ไม่มี วิจิกิจฉาความลังเลใน อุบายนั้นก็ไม่มีเห็นเป็นของจริงจังชัดเจน ว่าอันนี้เป็นของจริงของถูกต้องดีแล้วแต่เพียงแค่นั้นแหละ ไม่ได้คิดค้นหาราก ผลต้นตอของมันแท้แท้แน่นอน ส่วนการพิจารณา มีสมถะและพิจารณาอยู่ในตัวสมถะนั้น มันตามค้นคว้าหาต้นตอและรากเหง้าของมัน เราอธิบายไปตะกี้ อย่างพิจารณาทั้งเรื่องลมนั่นเนี่ย กำหนดพิจารณาอยู่ลมมันเดียวหายใจออกหายใจเข้า ลมเป็นเครื่องปรนปรือให้มีชีวิตอยู่ได้ เห็นคุณค่าของลม ว่าลมไม่มีประโยชน์ แล้วก็เห็นลมเป็นของสาธาร เห็นสังขารคือตนตัวเราเป็นธาตุสี่ เป็นของยืมมาใช้ เพ่งพิจารณาไปอย่างนี้อาการที่เห็นว่าเป็นของยืมคนอื่นมาใช้ หรือเห็นว่าเป็นเพียงธาตุสี่ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มันเข้าถึงอนัตตาตรงนี้ มันเป็นปัญญาเข้าถึงอนัตตา ที่เรื่องกามฉันทะความรักใคร่พอใจยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสมันไม่มีกันมันค้นขึ้นมา มันไปรักใคร่พอใจในสิ่ง อันนั้นทำไมมันไม่มีอะไร มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของใครทั้งหมด เพียงเป็นธาตุสี่คือก้อนดินน้ำไฟลม เพียงแค่ของยืมมาเท่านั้น ของอันนี้ไปยึดเอาเป็นของเราของเขาคล้ายๆกับเป็นคนขี้ขโมยคน นั่นเลยเห็นเป็นอนัตตา ในขณะเดียวพร้อมกันนั่นน่ะ มันจะเห็นเป็นของไม่เที่ยงแปรสภาพอยู่ตลอดกาลเวลา แม้แต่ลมหายใจก็ยังหายใจเข้าหายใจออกไม่อยู่คงที่ ความเปลี่ยนแปลงของลมก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เช่นนั้น อันส่วนรูปกายคือสังขารตนตัวมันก็มีอาการเปลี่ยนแปลงอยู่นะพอไปเห็นตรงนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปตามเรื่อง ความแก่ของคนเป็นระยะ เด็กหนุ่มสาว อันนี้เป็นระยะห่าง ความเปลี่ยนแปลงนี้ระยะห่าง ถ้าไปเห็นตรงนั้นเปลี่ยนแปลงทียิบเลย ขณะจิต ในปัจจุบันนี้มันกลายเป็นอดีตไปแล้ว ในขณะนั้นกลายเป็นเพราะเห็นว่าเป็นปัจจุบันมันกลายเป็นอดีตไปแล้ว ที่อนาคตมันกลับมาเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันมันกลายเป็นอดีตอนาคตกลับมาแทนเอง มันไปเห็นในขณะจิตอันเดียวเลย เช่นจิตของเรา กำหนดอนาปา คือพิจารณาลมหายใจกำหนดลมหายใจ ไอ้เห็นลมที่มันผ่านไป ที่ลมปรากฏที่มันชัดอย่างนั้น ลมผ่านออกผ่านเข้านะ มันปรากฏแล้วก็ผ่านไปอันหนึ่งก็ผ่านมา มันก็เป็นอดีตอนาคตไปอย่างในตัว ปัจจุบันอดีตอนาคตไปพร้อมในในขณะที่ยิบเลยนะตรงนั้น เมื่อเห็นลม มันถี่งั้นนะก็มันไปเห็น ส่วน ผัสสะอายตนะอื่นๆมันก็เป็นในทำนองเดียวกันนะ รูปกายก็ไปในทำนองเดียวกันนะ เปลี่ยนสภาพโดยเร็ว ที่สุด นั้นความยึดความถือมันถอนรากถอนเงาโดยไม่รู้ตัว อันนี้สงของการทำความสงบ นะครับ ถ้าพูดทั้งเรื่อง คุณค่าและผลประโยชน์ของความสงบทั้งสองอย่างนี้แล้ว นี่คุณค่าประโยชน์ของการ เจริญปัญญาพัฒนา ยิ่งละเอียดเข้าไปกว่านั้นอีก คำว่าปัญญาวิปัสสนาคือรู้แจ้งเห็นจริงตามเป็นจริง ดังพิจารณากาย เห็นเป็นสักแต่ว่าธาตุสี่น้ำไฟลมกายพิจารณาเห็นสักแต่ว่า เป็นธาตุ ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคล สัตว์ที่ว่างัวควายก็ดีที่ว่า คนก็ดี มันไม่มีในธาตุนั้นแต่แล้ว มันเป็นก้อนสี่อย่างผสมมันเข้าแล้ว วัตถุสี่อย่างผสมมันเข้าแล้ว ที่เรียกว่าโน่นว่านี่มันไม่มันไม่มีในที่นั้นไปแล้ว เมื่อเข้าไปเห็นตรงนั้นอันที่เรียกเนี่ยมันอยู่นอกนอกมันไม่เข้าไปถึงตัวนั้น สมมติเปลือกเปลือกนอกๆ อย่างสมมติว่าผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงมันอยู่ตรงไหนผู้ชายมันอยู่ตรงไหนไปดูตรงนั้น ว่าพระว่าเณรยังไงพระเณรมันอยู่ตรงไหน มันเป็นวัตถุสี่อย่างเข้าผสมปรุงกันได้เข้าผสมกันแล้ว ก็เป็นก้อนนั้นหนึ่งคน ที่ท่านแสดงไว้ว่า ใครจะรู้จัก ว่าร่างกายนี้เป็นเปรียบกับหม้อ มันก็จริงอย่างว่า ใครจะไปรู้จัก ใครจะพิจารณามาเห็น ร่างกายนี่มีเปรียบเหมือนกับหม้อ คนเรามันไม่ได้พิจารณานี่ แต่พิจารณามันก็เป็นจริงอย่างหม้อที่ว่าจริงๆสำหรับ รับ ภาระสำหรับที่จะเก็บสิ่งของต่างๆธรรมดาหม้อเขาทำ อย่างหม้อน้ำก็เก็บน้ำ หรือหม้อแกงก็ตามเขาไว้สำหรับปรุงแต่งอาหารไว้สำหรับรับอาหารที่ปรุงแต่ง คนเราเนี่ยเปรียบเหมือนกับหม้อมันก็สำหรับรับภาระที่จะต้องใช้สารพัดทุกอย่าง ในตัวของคนเรา ถ้าหากว่าพิจารณากันถี่ถ้วนจริงๆอย่างๆมันยังเห็นพิสดารเข้าไปกว่านั้นอีก ในตัวตนคนเรานะ มีทั้งดินมีทั้งน้ำมีทั้งไฟมีทั้งลมผสมกันเต็มเปี่ยมอยู่หมด ผสมกันเป็นก้อนแล้วยังไม่ได้ยังมีสิ่งทั้งหลายนั้นคอยหล่อเลี้ยงอยู่อีก เลือดก็ยังมีหล่อเลี้ยงอยู่ เรียกว่าน้ำ ดินคือสิ่งที่แข็งแข็ง เป็นตัวประธานสำหรับรับรอง น้ำ สำหรับรับรองไฟสำหรับรับรองลม เปรียบเหมือนกับหม้อ หม้อเป็นประธาน สำหรับอาหารที่จะไปปรุงนั้น ไม่จะไม่ทราบอะไรต่ออะไรละ เป็นเนื้อเป็นผัก เป็นพริกเป็นเกลือ เอาไปผสมกันในหม้อนั้น อยู่กับหม้อนั้นถ้าหม้อนั้นไม่มีอันนั้นก็ ผสมกันไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องสลายไป รั่วไหลไปหมดเลย หม้อคือคนเราก็ คุมไว้ถึงสิ่งทั้งหลายแล้วนี่แหละ คุมและขังไว้ถึงสิ่งทั้งหลายแล้วนี้ พิจารณาอย่างนี้มันก็เป็น เห็นสภาพตามเป็นจริงว่าไม่ใช่สิ่งในทั้งปวงหมด นั่นเป็นเรื่องของมันต่างหาก แม้ที่สุดเสร็จที่เรียกว่าธาตุสี่ก็เป็นบัญญัติ ถ้าไม่เรียกว่าธาตุมันจะว่าอะไรกัน ที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติว่าธาตุว่าธาตุนั้นเพื่อว่า บัญญัติไว้สำหรับให้ หยิบยกมาพิจารณา ถ้ามีสิ่ง สมมุติ เอ่อสมบัติยัติบัญญัติไว้สำหรับให้เป็นเครื่องหยิบยกเอามาพิจารณา ถ้าไม่มีบัญญัติหยิบยกมาพิจารณาก็ไม่ทราบจะพูดอะไรกัน อย่างคนเรา ไม่ต้องพูดละ อย่างว่าถามกันเนี่ย ไม่มีคำพูด ไม่ทราบอะไรไม่มีสมมติบัญญัติไม่ต้องพูดกันละ อย่างมีคนหนึ่งเขาถามว่า เฮ้ยเฮ้ยเธอทำอะไรกัน ไอ้คนที่ถือมันถือไม่มีสมมติบัญญัติเนี่ย พอพูดไม่ถูกทุกอย่าง แต่พูดออกมาก็พูดไม่ถูก หากเขาถามว่าเธอเธอทำอะไรอ่ะ ในพระเยซูเขาก็จะว่าไม่พูด ไม่พูดเลยกลายเป็นสมมุติขึ้นมาอีกแล้ว เลยไม่พูด อ่านั่นเป็นงั้น วัตถุสิ่งหนึ่งซึ่งมาปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเรา ซึ่งไม่เคยเลยว่าเป็นอะไร จะเป็นก้อนรูปพรรณสันฐานอะไรก็ช่างเถอะ เราสมมติว่ามันกลมๆมันก็หลอดตะเกียงนี่ มาตกอยู่ข้างหน้า มีสีขาวๆอันนั้นเขายังไม่ทันสมมติกันนะ มาตรงที่แรกไม่มีใครรู้จักคำว่าไม่รู้จักคือไม่มีใครสมมติ และก็ไม่มีใครบัญญัติ สิ่งนั้นมาตกอยู่ตรงหน้า เป็นของแปลกคนทั้งหลายเขาก็จะมาดูสิ่งนั้น นี่อันนี้อะไรคนนั้นก็จะว่าอันนี้อะไร อืม มาดูอันนั้น ถ้าเขาหนีจากนั้นไปแล้วเขาก็จะถามนั่นแหละ มันไปดูอะไรไปดูตัวอะไรไม่ทราบ คำว่าอะไรไม่ทราบมันเกิดเลยเป็นบัญญัติขึ้นมาแล้ว มันเลยเป็นสมมติขึ้นมา นอกจากนี้อีกคนจะเป็นสมมติขึ้นอีกหลายเรื่อง ตามมโนภาพของตน อะไรก็ไม่ทราบกลมๆขาวๆบัญญัติเป็นใหญ่บนสมมติเป็นใหญ่ละ อันนั้นเขาก็จะต่อที่ต่อไปอีกละไปดูอะไรไม่ทราบกลมๆขาวๆ แข็งแข็งไปเลยไปใหญ่ไปโต ทีแรกนั้นไม่มีใครสมมติบัญญัติ พอเห็นแล้วก็เลยสมมติบัญญัติขึ้นมา อันธาตุนั่นก็ช่างทำนองเดียวกัน ถ้าไม่บัญญัติไว้ก็ไม่มีเรื่องที่จะเอามา พูดกัน ไม่มีเรื่องที่จะมาพิจารณากัน อันนี้เมื่อเมื่อเราหยิบยกเอาธาตุพิจารณา มันก็เห็นชัดตามเป็นจริงว่าสักที่ว่าของนั้นเป็นอยู่อย่างนั้น เลยสมมติบัญญัติไม่ถูกแต่มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น แต่พูดสมมติบัญญัตินั่นนะแต่ว่ามันไม่เข้าถึงอันนั้นแต่เอาสมมติบัญญัติมามาพิจารณา เลยเห็นสภาพตามเป็นจริงครั้งนี้ เมื่อหมดจากสมมติบัญญัตินะก็เลยเห็นสภาพตามเป็นจริง นี่ถึงอธิบายให้ฟังอยู่เสมอว่า สิ่งที่มันมีอยู่มันเป็นคุณประโยชน์มาก หากไม่มีแล้วไม่ทราบจะเอาอะไรมาพิจารณา สิ่งใดที่เราเกลียดที่สุดหรือสิ่งใดที่เราชอบที่สุดรักที่สุด ยินดีพอใจที่สุด อันนั้นแหละมันเป็นของดี ให้เรามาคิดพิจารณา เกลียดที่สุดเพราะอะไรทำไมยังต้องเกลียด เกลียดก็เพราะกิเลสของเรายังมีอยู่ เราต้องการอยากจะชำระกิเลสของเราไม่ใช่หรือ เมื่อเราเห็นกิเลสมันโผล่ขึ้นมามันก็ดีแล้วนี่ มันจะได้ชำระสาสางกิเลสถ้าหากไม่มีเรื่องเกลียดมันก็ไม่โผล่ขึ้นมาความเกลียดนั้น ความรักความชอบที่สุดก็เช่นเดียวกัน ถ้ามีสิ่งที่เรารักและเราชอบที่สุด กิเลสมันก็ไม่โผล่ขึ้นมา แล้วก็ไม่ทราบเราจะไปแก้ไขหรือไปชำระมันตรงไหน แต่ว่าสิ่งมันมีแล้วเป็นของดี มันไม่มีแล้วไม่มีดีเลย สิ่งที่มีเราละแล้วก็เห็นอำนาจประโยชน์ แล้วก็เห็นความสามารถของตน ว่ามันมีแล้วเราละได้ เรารู้ทันรู้เท่ารู้ทัน เราชำระสะสางปล่อยวางลงไปได้ ถ้ามันไม่มีแล้วไปชำระอะไร ไม่มีเรื่องชำระ แล้วมันก็เฉยๆยังไม่มีความ สามารถอ่านหารไม่ได้แสดงความสามารถอ่านหาร มันก็ไม่มีเกิดความปีติปัสสัทธิอะไรมันก็ไม่มีมันก็เฉยๆ อาตมาเคยได้ยิน ไปบางสำนัก เขาบอกทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นของมีอยู่ มันให้มีอยู่อย่างนั้น ของที่มีอยู่นั่นน่ะ มันไม่หวั่นไหวไปไหนมันไม่แปรปรวนสภาพไปไหน มันเป็นยังไงมันก็เป็นอยู่ตามเรื่อง มันไม่ แปรปรวนมันไม่เจริญรุ่งเรืองแล้วมันไม่เสื่อมไม่สูญ คือหมายความว่า มันไม่ออกมันไม่เข้า มันไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ใหญ่ไม่น้อย พากันพูดกันหมด พระพระเณรพูดคำใดก็มาตรงนี้ทั้งนั้นลงตรงนี้ทั้งหมด ตลอดถึงเด็กๆแม่ขาวแม่ชีก็พูดคำเดียวกันทั้งนั้นใช้สำนวนนี้กันทั้งหมด เอ๊ะยังไงกันนะหมู่นี้นะคณะกันนี้นะทำไมไปพิจารณากันอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาก็เลยอดไม่ได้ ความบริสุทธิ์ที่ไม่ใหญ่ไม่โตไม่นอกไม่ในไม่ออกไม่เข้าไม่ขึ้นไม่ลง ความบริสุทธิ์แบบนี้ปฏิบัติอะไรกัน ทางนั้นก็ไม่ต้องปฏิบัติอ่ะ แต่ตั้งแต่หินนั่นอยู่กลางแม่น้ำโขงอ่ะน่ะ แล้วหินบนภูเขานั่นน่ะ มันไม่มีการ ขยายตัวไม่มีการยุบการยุบ และไม่มีการงอกออกไปอีก ไม่มีขึ้นมีลง ไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งหมด มันก็เป็นพระนิพพานที่นั่นเอง นิพพานแบบนี้ก็เป็นพระนิพพานก้อนหินเรียนธรรมะ จึงค่อยพากันเงียบๆไปหน่อย อืมในไงก็เห็นทั้งคน ความจริงมันไม่ได้เห็นจริงแจ้งชัดโดยตนเองเป็นแต่ว่าสำนวน พูด เป็นสำนวน เพื่อตัดสำนวนกัน เพียงว่าสิ่งที่มันมีอยู่นั้นเรามีความสามารถ ชำระสะสางลบสิ่งนั้นให้มันหมดไปให้มันเข้าถึงสภาพเดิม อันนั้นเป็นตัวแสดงถึงเรื่อง ความสามารถของปัญญา ถ้าหากว่า เราไม่มีปัญญาและไม่สามารถก็ชำระสะสางลงไม่ได้ ก็เรียกว่ายังอ่อนแอ เรายังพยายาม ฝึกฝนและอบรมเพ่งพิจารณา บำรุงปัญญานั้นให้เจริญงอกงามขึ้น มันจะมีการทำความเพียร จะมีการประโยชน์พยายาม ถ้าหากว่าเราชำระสะสางได้แล้วแล้วก็มีการประโยชน์พยายาม คือเราจะต้องรักษาสภาพนั้นไว้ได้ตั้งใจให้มีสติอารมณ์แน่วแน่อยู่อย่างนั้น มันเสื่อมแล้วก็รู้มันเจริญแล้วก็รู้ จิตใจผ่องใสสะอาดหรือไม่สะอาดเศร้าหมองหรือผ่องใสแล้วก็รู้ แล้วก็มีการพยายาม ประโยชน์พยายามในเรื่องนั้นต่อไป เรียกว่าร่างกายของคนเราเรียกว่าวิบาก ขันธ์อายตนะเป็นวิบาก ชีวิตยังมีอยู่มันจำเป็นต้องกระทบก็จำเป็นมันก็ต้อง หวั่นไหวไปตามอาการทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นอย่างก้อนหินที่โวหารที่เขาว่ากันนะ ในการหวั่นไหวก็ต้องมีการ ไปจนต่อสู้มันก็ต้องมีการระมัดระวังมันก็มีการทำ เรียกว่างานการงานมันยังมี เมื่องานการเมื่อการงานคืออายตนะผัสสะอินทรีย์มีอยู่ มันทำงานอยู่สติปัญญา อุบายทั้งหลายก็เป็นงานอันหนึ่งที่เราจะต้อง ประกอบให้ทันเท่ารู้เท่ารู้ทันกันในเรื่องทั้งหลายเหล่านั้น เหตุนั้นยังทำไม่มีที่สิ้นที่สุด ถึงแม้พระพุทธเจ้าและญาสงฆ์ท่านละได้หมดแล้วแต่มันก็ยังกระทบให้อุบายปัญญามีสติระมัดระวังสังวรอยู่เหมือนกัน แต่ท่านไม่ต้องการที่จะไปจนต่อสู้ เพื่อชำระอีกต่อไป ท่านเพียง เก็บของเก่าและความรู้เท่าของท่านมาใช้ มันเป็นเครื่องเบาสมอง ไม่เหมือนคนที่กำลังต่อสู้ คนกำลังต่อสู้นี่ไม่มีกลัวแพ้กลัวชนะอันนั้นท่านเป็นชนะแล้วท่านไม่กลัวแพ้กลัวชนะ แต่ท่านเอาอันนั้นมาใช้ พูดตามในของ พระวิธรรมที่ท่านแสดงไว้เรียกว่า วิบาก หรือว่ากิริยา กิริยาของกายวาจาใจ เขาใช้ไงก็ใช้ตามเขาที่เขามีอยู่ในโลกอันนี้ แต่จิตใจไม่ได้เข้าไปซึมซาบในสมมติบัญญัติทั้งหลายเหล่านั้น